ลองนึกภาพตามนะครับ เปลวไฟลุกท่วมตึก ควันดำหนาทึบจนมองอะไรแทบไม่เห็น
ค่ะ
เสียงปืนดังสนั่นแบบไม่หยุดหย่อนจากตึก แปด ชั้นใจกลางกรุงพนมเปญ และจู่ๆเฮลิคอปเตอร์แบล็คฮอคลำหนึ่งก็บินกดเพดานบินต่ำลงมา
อือหือ
ฝ่ากระสุนที่สาดขึ้นมาจากพื้นดินเป็นห่าฝนเลย นี่ไม่ใช่ฉากในหนังแอคชั่นนะครับ แต่มันคือภาพจำลองจากสถานการณ์สมมุติของปฏิบัติการจู่โจมที่ เอ่อ ต้องบอกว่าโคตรจะอันตรายครั้งหนึ่งในประวัติศาสตร์
ใช่เลยค่ะ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องราวนี้กันครับ จากแหล่งข้อมูลของเรา ซึ่งก็คือวิดีโอสถานการณ์สมมุติบน YouTube
จากช่องที่ชื่อเฉียนเทรียงจ๋าดิ้ง
ใช่ครับ ซึ่งถ้าแปลเป็นไทยก็คือ สมรภูมิสมมุติ เราจะมาคุยกันแบบลงลึกทุกแง่มุมเลย
ตั้งแต่กลยุทธ์ เดิมพันที่สูงมาก
และลำดับเหตุการณ์แบบนาทีต่อนาที กับภารกิจช่วยเหลือตัวประกัน ที่ดูแล้วแทบจะเป็นไปไม่ได้เลย ใจกลางเมืองหลวงของฝ่ายตรงข้าม ใช่ค่ะ แล้วเรื่องทั้งหมดมันมีที่มาที่ไปที่ตึงเครียดมากจริง ๆ จุดเริ่มต้นของเรื่องนี้ก็คือเอ่อสายลับระดับสูงของไทยพันตรีสมชาย ที่แฝงตัวหาข่าวในพนมเปญมานานกว่า สาม ปีถูกจับได้
ครับ
ซึ่งพันตรีสมชายไม่ใช่แค่สายลับธรรมดา แต่เป็นคนกุมความลับสำคัญ ที่ถ้ามันรั่วไหลออกไปอาจจะหมายถึงการล่มสลายของเครือข่ายข่าวกรองทั้งหมดของไทยในภูมิภาคเลยทีเดียว
โอ้โห
แล้วที่เลวร้ายที่สุดก็คือ เวลาเหลือน้อยมาก มีเส้นตายแค่ สี่สิบแปด ชั่วโมงก่อนที่เขาจะถูกประหารชีวิต
สี่สิบแปด ชั่วโมง ฟังดูเหมือนบีบหัวใจเลยนะครับ คือในสถานการณ์แบบนี้เรามีทางเลือกอะไรบ้างครับ ปกติมันต้องมีการเจรจาทางการทูตใช่ไหมเหรอ
ปกติใช่ค่ะ แต่ไม่ใช่สำหรับกรณีนี้ สี่สิบแปด ชั่วโมงมันสั้นเกินไปสำหรับการดำเนินการทางทูตที่ซับซ้อน
อ๋อ คือไม่ทัน
ไม่ทันแน่นอนค่ะ กว่าจะตั้งโต๊ะเจรจากว่าจะมีการต่อรอง พันตรีสมชายคงไม่รอดแล้ว การแลกเปลี่ยนตัวนักโทษก็เหมือนกัน กระบวนการมันนานเกินไป
ครับ
แหล่งข้อมูลระบุชัดเจนเลยว่า บนโต๊ะของผู้บังคับบัญชาทหารสูงสุดตอนนั้น มีทางเลือกจริง ๆ เหลืออยู่แค่ทางเดียว
คืออะไรครับ
คือปฏิบัติการจู่โจมชิงตัวประกัน ซึ่งทุกคนรู้ดีว่ามันแทบไม่ต่างอะไรกับการส่งคนไปตายเลย
ภารกิจฆ่าตัวตายชัดๆเลย และปฏิบัติการนี้เขามีชื่อรหัสว่าอะไรครับ
ชื่อรหัสคือปฏิบัติการมังกรดำค่ะ หรือ Operation Black Dragon
มังกรดำ
ค่ะ เป้าหมายที่ตั้งไว้ชัดเจนมากมี สอง ข้อ หนึ่ง คือต้องช่วยชีวิตพันตรีสมชายให้ได้
ครับ
และ สอง คือต้องทำลายศูนย์บัญชาการใต้ดินลับสุดยอดของศัตรูที่พันตรีสมชายถูกคุมขังอยู่ให้สิ้นซากไปเลย
เข้าใจแล้วครับ คือไม่ได้ไปช่วยคนอย่างเดียวแต่ต้องทำลายรังของเขาด้วย และเพื่อภารกิจที่เป็นไปไม่ได้ขนาดนี้ ทีมที่ถูกเลือกก็ต้องไม่ธรรมดาแน่
ไม่ธรรมดาแน่นอนค่ะ แหล่งข้อมูลของเราให้รายละเอียดว่า ทีมนี้คือทหารหน่วยรบพิเศษชั้นยอด หกสิบห้า นายจากฐานทัพอากาศอุดรธานี ผมสนใจเรื่องยุทโธปกรณ์ของพวกเขามากครับ ที่บอกว่าทันสมัยที่สุดนี่มันมีอะไรบ้างครับ อาวุธยุทโธปกรณ์นี้น่าสนใจมากค่ะ เพราะเขาใช้ปืน เอ็ม โฟร์ เอ วัน ที่ปรับแต่งมาอย่างดี ซึ่งคำว่าปรับแต่งนี่สำคัญมากนะคะ
มันต่างจากปืนปกติยังไงครับ
คือมันอาจจะหมายถึงการติดท่อเก็บเสียงเพื่อปฏิบัติการเงียบ หรือติดกล้องเล็งแบบพิเศษที่ช่วยให้ยิงได้แม่นยำในที่แสงน้อยมากๆ ซึ่งในภารกิจแบบนี้ทุกวินาทีทุกความได้เปรียบมีค่ามาก
ครับ
นอกจากนั้นยังมีเกราะยุทธวิธีรุ่นใหม่ที่เบา แต่ป้องกันได้ดีเยี่ยม มีกล้องมองกลางคืน แล้วก็มีอีกอย่างที่น่าสนใจคือ อุปกรณ์พาขวา
อะไรนะครับ
เป็นภาษาเวียดนามค่ะ แปลว่าอุปกรณ์ทำลายกุญแจไฟฟ้าโดยเฉพาะ แสดงให้เห็นว่าข่าวกรองของเรารู้ว่าเป้าหมายมีการป้องกันด้วยระบบอิเล็กทรอนิกส์
โอ้โห เตรียมตัวมาดีมาก ๆ เลยนะครับ แล้วแผนการแทรกซึมเข้าไปในใจกลางเมืองหลวงของศัตรูนี้ เขาวางแผนกันยังไงให้ไม่มีใครรู้ตัวครับ
แผนการแทรกซึมถือว่าแยบยลมากค่ะ เริ่มจากการใช้เฮลิคอปเตอร์ Black Hawk สี่ ลำ
ครับ
บินในระดับต่ำมากแค่ สิบ เมตรเหนือผิวน้ำ เลียบไปตามแม่น้ำโขงเพื่อหลบการตรวจจับของเรดาร์ภาคพื้นดิน
อ๋อ บินเลียบน้ำเพื่อหลบเรดาร์
ใช่ค่ะ พอไปถึงจุดลงจอดที่ห่างจากเป้าหมาย สาม กิโลเมตร ก็จะแบ่งทีมโจมตีออกเป็น สาม ชุด
แบ่งทีมยังไงบ้างครับ
ชุดที่ หนึ่ง มี ยี่สิบสอง นาย เป็นทีมบุกทะลวงหลัก มีหน้าที่บุกจู่โจมซึ่งหน้า แล้วก็มุ่งตรงลงชั้นใต้ดินเพื่อช่วยตัวประกัน
ครับ
ชุดที่ สอง ยี่สิบเอ็ด นายทำหน้าที่คุมเส้นทางหนี แล้วก็สกัดกั้นกำลังเสริมของศัตรูที่จะเข้ามา
แล้วชุดสุดท้ายล่ะครับ
ส่วนชุดที่ สาม อีก ยี่สิบสอง นาย จะเป็นหน่วยยิงสนับสนุน คอยจัดการเป้าหมายจากระยะไกล แล้วก็ทำลายที่มั่นต่างๆ ค่ะ
เดี๋ยว เดี๋ยวก่อนนะครับ แผนดูดีมาก แต่ผมสะดุดกับข้อมูลหนึ่งในแหล่งข้อมูลของเราที่บอกว่า อัตราการรอดชีวิตที่คาดการไว้สำหรับภารกิจนี้มีแค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
ใช่ค่ะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
นี่มันเหมือนโยนหัวก้อยเลยนะครับ ทำไมกองบัญชาการถึงยอมอนุมัติภารกิจที่เสี่ยงขนาดนี้
เป็นคำถามที่ดีมากค่ะ นี่คือสิ่งที่เรียกว่าการสูญเสียที่ยอมรับได้ในทางการทหาร
การสูญเสียที่ยอมรับได้
ค่ะ เมื่อเดิมพันมันสูงระดับความมั่นคงของชาติ การสูญเสียชีวิตของสายลับอย่างพันตรีสมชาย และข้อมูลที่เขามี มันอาจสร้างความเสียหายให้ประเทศมากกว่าการสูญเสียทหารหน่วยรบพิเศษ สามสิบถึงสี่สิบ นายด้วยซ้ำ
อือหือ
มันเป็นการตัดสินใจที่เลือดเย็นและเจ็บปวด แต่ในมุมมองทางยุทธศาสตร์ พวกเขาไม่มีทางเลือกอื่นที่ดีกว่านี้แล้วจริง ๆ ค่ะ
ฟังแล้วน่าอึ้งเลยนะครับ เอาล่ะ จากแผนที่ฟังดูเกือบจะสมบูรณ์แบบนี้ มันมีจุดไหนที่เริ่มผิดพลาดครับ
มันเริ่มผิดพลาดแทบจะทันทีที่ไปถึงเลยค่ะ หลังจากที่เฮลิคอปเตอร์ลงจอดแล้ว ทีมเคลื่อนที่อย่างเงียบเชียบไปถึงจุดเตรียมการสุดท้าย
ครับ
ที่ห่างจากอาคารเป้าหมายแค่ หนึ่งร้อยห้าสิบ เมตร ผู้บัญชาการทีมใช้กล้องส่องทางไกลตรวจการ แล้วก็พบกับปัญหาใหญ่ที่ไม่คาดคิดเข้าอย่างจัง
ปัญหาอะไรครับ
ข้อมูลข่าวกรองของเราบอกว่า จะมีทหารยามเฝ้าอยู่หน้าประตูแค่สองนายแต่ภาพที่เห็นตอนนั้นคือมีทหารยามถึง
ครับ
แปด นาย
แปดนายจากสองเป็น แป
ใช่ค่ะ แล้วไม่ใช่แค่ยืนยามตามปกติ แต่ยืนคุมเชิงในรูปแบบการรบเลย นั่นหมายความได้อย่างเดียว
ว่า
ศัตรูรู้ตัวแล้วว่าเราจะมา และพวกเขากำลังตั้งรับรอเราอยู่ ความได้เปรียบจากการจู่โจมแบบไม่ให้ตั้งตัวที่เราวางแผนมาทั้งหมดมันหายไปในพริบตาเลยค่ะ
โอ้โห นี่มันเปลี่ยนเกมทั้งหมดเลยนะครับ การที่ศัตรูรู้ตัวแล้วแปลว่าข้อมูลข่าวกรองเริ่มต้นของเราผิดพลาดมหันต์ การเดินหน้าต่อคือการเดินเข้ากับดักชัดๆ เลยนะครับ
ถูกต้องค่ะ นี่คือจุดที่ต้องตัดสินใจครั้งสำคัญที่สุดของผู้บังคับบัญชาเลย แหล่งข้อมูลระบุว่ามีการติดต่อกลับไปยังศูนย์บัญชาการทันที
แล้วคำตอบคืออะไรครับ
คำตอบที่ได้กลับมานั้นสั้นและเด็ดขาดมากค่ะ เดินหน้าต่อ
เดินหน้าต่อ ทั้งๆที่รู้ว่าเป็นกับดักเนี่ยนะ
ใช่ค่ะ พวกเขาถอยไม่ได้อีกแล้ว เพราะถ้าถอยตอนนี้ศัตรูก็จะยิ่งเสริมกำลังป้องกันจนไม่มีทางเข้าใกล้อาคารได้อีกเลย
อ๋อ
นี่คือการเดิมพันครั้งสุดท้าย ว่าถึงแม้จะเสียความได้เปรียบเรื่องการลอบโจมตีไปแล้ว แต่ความเร็ว ความรุนแรง และความเหนือกว่าของหน่วยรบพิเศษจะยังสามารถชดเชยได้
แล้วเขาเปิดฉากการจู่โจมยังไงครับ ในเมื่อต้องเปลี่ยนแผนกันหน้างานแบบนี้
ยุทธวิธีเปลี่ยนจากการแทรกซึมแบบเงียบเชียบ เป็นการจู่โจมเต็มรูปแบบที่รุนแรงและรวดเร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้ค่ะ
ครับ
ฉากเปิดปฏิบัติการจึงดุเดือดมาก ทีมที่ สาม ที่เป็นหน่วยยิงสนับสนุน เปิดฉากด้วยการยิงจรวด บี สี่สิบ สาม ลูกใส่ชั้น สอง ของอาคาร
บี สี่สิบ นี่มันอาวุธต่อสู้รถถังไม่ใช่เหรอครับ
ใช่ค่ะ แต่ในสถานการณ์นี้มันถูกใช้เพื่อสร้างแรงระเบิดและเสียงดังมหาศาล เพื่อดึงความสนใจของยามทั้งหมดให้หันไปมองจุดเดียว
อ๋อ เป็นการเบี่ยงเบนความสนใจ
ถูกต้องค่ะ และในจังหวะที่ยามทั้ง แปด นายหันไปมองนั่นเอง พลซุ่มยิงสองคนของเราก็จัดการพวกเขาทั้งหมดในเวลาแค่ สาม วินาที
สุดยอดมาก แล้วหลังจากนั้นล่ะครับ
จากนั้นทีมที่ หนึ่ง ก็ระเบิดประตูแล้วบุกเข้าไปทันที แต่ข้างในก็ไม่ได้ว่างเปล่าอย่างที่คิด มีทหารเกือบ ยี่สิบ นายซุ่มรออยู่แล้ว
ครับ
เกิดการปะทะที่รุนแรงในระยะประชิดทันที และทีมก็สูญเสียกำลังพลไป สอง นาย ตั้งแต่ไม่กี่วินาทีแรกของปฏิบัติการเลย
หลังจากยึดชั้นแรกได้แล้ว การต่อสู้ในตึกเป็นยังไงบ้างครับ มันไม่ใช่แค่การเจอกับทหารยามธรรมดาแล้วใช่ไหม
ไม่ใช่เลยค่ะ นี่คือการป้องกันที่ถูกเตรียมการมาอย่างดีแล้ววางไว้เป็นชั้นๆ การต่อต้านหนักหน่วงมากในชั้นที่ สอง และ สาม
ครับ
แต่จุดที่หนักที่สุดคือชั้นที่ สี่ ที่นั่นมีหน่วยรบพิเศษของฝ่ายตรงข้าม พร้อมเกราะหนักและอาวุธครบมือรออยู่
โห
ทำให้การต่อสู้ในชั้นนั้นชั้นเดียวยืดเยื้อไปถึง แปด นาทีเต็ม
แปด นาที ในสถานการณ์แบบนั้นมันมันนานเหมือนชั่วนิรันดร์เลยนะครับ
ๆ นานมากค่ะ การต่อต้านที่รุนแรงและเป็นระบบขนาดนี้ มันบอกอะไรเราได้บ้างครับ
มันเป็นการยืนยันความสำคัญของอาคารแห่งนี้ได้เป็นอย่างดีเลยค่ะว่า นี่ไม่ใช่แค่ที่ซ่อนตัวประกันธรรมดา แต่มันคือศูนย์กลางบัญชาการที่มีความสำคัญอย่างยิ่งยวดจริง ๆ ครับ
ครับ ซึ่งมันก็ทำให้ภารกิจนี้คุ้มค่าที่จะเสี่ยงต่อ
ถูกต้องค่ะ ในการต่อสู้ทีมจู่โจมต้องใช้ยุทธวิธีทุกอย่างที่มี ทั้งระเบิดแสงหรือ flashbang เพื่อทำให้ศัตรูตาพร่าชั่วคราว ทั้งระเบิดควันเพื่อสร้างฉากกำบังให้ทีมเคลื่อนที่เข้าไปได้
เพื่อที่จะเอาชนะแนวป้องกันที่แข็งแกร่งของศัตรูให้ได้
ใช่ค่ะ และในที่สุดทีมบุกก็ไปถึงชั้นใต้ดินที่เป็นเป้าหมายหลักจนได้ เกิดอะไรขึ้นต่อครับ
เมื่อทีมที่หนึ่งไปถึงบันไดลงชั้นใต้ดิน พวกเขาใช้ระเบิด ซี โฟร์ หนัก สาม กิโลกรัม ทำลายประตูเหล็กที่ปิดอยู่จนพังทลายเข้าไป
ครับ
และสิ่งที่พวกเขาเห็นข้างในนั้นน่ะน่าตกใจอย่างยิ่ง คือมันไม่ใช่แค่ทหารยามหรือห้องขัง
แต่เป็นอะไรครับ
ลึกเข้าไปหลังประตูกระจกกันกระสุน พวกเขาเห็นห้องประชุมขนาดใหญ่ และข้างในนั้นมีการประชุมระดับสูงกำลังดำเนินอยู่ โดยมีนายพลระดับสามดาวเป็นประธานการประชุม
ไม่น่าเชื่อ คือเป้าหมายหลักคือช่วยสายลับคนเดียว แต่กลับไปเจอแจ็คพอตเป็นนายพลสามดาวกลางห้องประชุมแบบนี้
ใช่ค่ะ
ผู้บัญชาการทีมตอนนั้นต้องคิดอะไรอยู่ครับ มันเปลี่ยนแผนทั้งหมดเลยไหม
เปลี่ยนทันทีเลยค่ะ นี่คือสถานการณ์ที่เปลี่ยนเกมไปโดยสิ้นเชิง การค้นพบนี้มีความสำคัญทางยุทธศาสตร์สูงมาก จนลำดับความสำคัญของภารกิจถูกประเมินใหม่ณวินาทีนั้นเลย
คือ
ผู้บัญชาการทีมตัดสินใจในเสี้ยววินาทีว่า การจับกุมนายพลคนนี้กลายเป็นเป้าหมายอันดับหนึ่ง
เพราะนี่คือขุมทรัพย์ทางข่าวกรองขนาดมหึมา
ถูกต้องค่ะ แหล่งข้อมูลให้ภาพการต่อสู้ครั้งสุดท้ายในโถงทางเดินที่ดุเดือดมาก มีปืนกลหนักตั้งขวางทางอยู่ แต่ทีมก็ใช้ระเบิดควันสร้างม่านกำบัง แล้วบุกเข้าโจมตีจากด้านข้าง จนจัดการได้สำเร็จ
ครับ
จากนั้นก็บุกเข้าจับกุมนายพลพร้อมกับเจ้าหน้าที่ระดับสูงอีก สิบสอง คนได้
แล้วพันตรีสมชายล่ะครับ
ทีมที่สองก็ค้นหาและช่วยเหลือพันตรีสมชายที่ได้รับบาดเจ็บแต่ยังปลอดภัยดีได้สำเร็จในเวลาไล่เลี่ยกันค่ะ
โอเค ตอนนี้พวกเขาได้ทั้งตัวประกัน ได้ทั้งนายพล เหมือนภารกิจจะสำเร็จแล้ว แต่ปัญหาน่าจะอยู่ที่การหนีออกมาใช่ไหมครับ เพราะตอนนี้ทั้งเมืองคงรู้เรื่องหมดแล้ว
ถูกต้องค่ะ ส่วนที่ยากที่สุดเพิ่งจะเริ่มต้น ตอนนั้นอาคารถูกล้อมไว้หมดแล้ว ทางออกด้านหน้าใช้ไม่ได้แน่นอน
แล้วจะออกทางไหน
แผน บี จึงถูกนำมาใช้ นั่นคือการถอนตัวทางดาดฟ้าค่ะ มันคือการแข่งขันกับเวลาเพื่อพาทุกคนขึ้นไปยังชั้น แปด
โดยมีนายพลเป็นนักโทษ และต้องแบกพันตรีสมชายที่บาดเจ็บไปด้วย
ใช่ค่ะ
และตรงนี้เองที่เกิดการตัดสินใจที่น่าเศร้าขึ้นใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ นี่คือจุดที่แสดงให้เห็นถึงการเสียสละครั้งใหญ่ ทีมที่สองซึ่งมีกำลังพลเหลืออยู่ สิบ นาย ตัดสินใจปักหลักสู้ตายอยู่ที่ชั้น หก
เพื่ออะไรครับ
เพื่อยันกองกำลังเสริมของศัตรูที่บุกเข้ามาเหมือนคลื่นสึนามิ นี่คือยุทธวิธีการรบหน่วงเวลาหรือ delaying action ในตำราเลยค่ะ
คือพวกเขารู้ทั้งรู้ว่าโอกาสรอดแทบไม่มี
แต่ยอมสละตัวเองเพื่อซื้อเวลาไม่กี่นาทีให้ทีมที่เหลือและเป้าหมายสำคัญหนีไปให้ได้
เป็นการตัดสินใจที่น่าเศร้าแต่ก็น่าเคารพมากนะครับ แล้วฉากบนดาดฟ้าเป็นยังไงต่อครับ
ดุเดือดและโกลาหลมากค่ะ แหล่งข้อมูลบรรยายว่า ทันทีที่ Black Hawk สามลำที่เหลือบินมาถึง ก็ถูกโจมตีด้วยจรวดต่อสู้อากาศยานแบบประทับบ่ายิงมาจากตึกที่สูงกว่า
โดนยิงสวนมา
ใช่ค่ะ เฮลิคอปเตอร์ลำแรกหลบทัน แต่ลำที่สองโชคร้าย โดนเข้าที่ส่วนหางและระเบิดกลางอากาศ กลายเป็นลูกไฟขนาดใหญ่ร่วงลงไป
โอ้โห
ทุกอย่างวุ่นวายไปหมด ทุกคนต้องรีบลำเลียงคนเจ็บและนักโทษขึ้นเครื่องที่เหลือภายใต้ห่ากระสุน
แล้วทีมที่สู้หน่วงเวลาอยู่ล่ะครับ
ก่อนที่ผู้รอดชีวิต เจ็ด นายสุดท้าย จากทีมที่ สอง ที่ปักหลักสู้ที่ชั้น หก จะวิ่งฝ่าดงกระสุนขึ้นมาถึงดาดฟ้าในวินาทีสุดท้าย
ทันไหมครับ
แล้วกระโดดขึ้นเครื่องก่อนที่มันจะบินขึ้นทันทีค่ะ
ฟังแล้วเหมือนดูหนังเลย สุดท้ายแล้วปฏิบัติการมังกรดำนี้ ผลลัพธ์เป็นยังไงบ้างครับ สรุปความสูญเสียและสิ่งที่เราได้กลับมา
สรุปความสูญเสียคือ ทหารเสียชีวิตทั้งหมด แปด นาย บาดเจ็บ สิบสาม นาย และเราสูญเสียเฮลิคอปเตอร์เป็นหนึ่งลำค่ะ
แต่สิ่งที่ได้กลับมา
แต่สิ่งที่ได้กลับมานั้นมหาศาลมาก หนึ่งคือพันตรีสมชายปลอดภัย สองคือเราสามารถจับกุมนายพลระดับ สาม ดาวของศัตรูได้
และ สาม คือ
เรายึดเอกสารและข้อมูลข่าวกรองสำคัญมาได้มากมายมหาศาลเลยค่ะ
แล้วอะไรคือสิ่งที่อยู่ในเอกสารพวกนั้นครับ มันคุ้มค่ากับชีวิต แปด ชีวิตที่เสียไปหรือเปล่า
มันคือข้อมูลที่เปลี่ยนทุกอย่างเลยค่ะ สามวันต่อมา หลังจากการถอดรหัสเอกสารและการสอบสวนนายพลที่จับมาได้เสร็จสิ้น สิ่งที่ถูกเปิดเผยออกมาทำให้ทุกคนในกองบัญชาการต้องตกตะลึง
มันคืออะไรครับ
มันคือแผนการโจมตีครั้งใหญ่ต่อเป้าหมายทางยุทธศาสตร์ สาม แห่งของไทย ซึ่งกำหนดวันลงมือไว้ในอีกเพียง หก วันข้างหน้า
อะไรนะครับ แปลว่าถ้าภารกิจนี้ล้มเหลว หรือแม้แต่ช้าไปแค่สัปดาห์เดียว ประเทศไทยอาจจะตกอยู่ในภาวะสงครามโดยไม่รู้ตัวเลยนะครับ
ถูกต้องค่ะ นี่คือสิ่งที่ยกระดับปฏิบัติการนี้จากการชิงตัวประกันธรรมดาธรรมดา ให้กลายเป็นการป้องกันประเทศล่วงหน้าเลยทีเดียว
การทำลายศูนย์บัญชาการ และการจับกุมตัวนายพล ได้ทำให้แผนการทั้งหมดของศัตรูพังไม่เป็นท่า
ใช่ค่ะ เรียกได้ว่าเป็นความสำเร็จทางยุทธวิธีที่นำไปสู่ชัยชนะทางยุทธศาสตร์ครั้งใหญ่เลยทีเดียวค่ะ
เป็นเรื่องราวที่น่าทึ่งมากจริง ๆ ครับ แต่ดูเหมือนว่าจากแหล่งข้อมูลของเรา เรื่องมันยังไม่จบแค่นั้นใช่ไหมครับ
ยังค่ะ แหล่งข้อมูลของเราได้ทิ้งท้ายด้วยข้อมูลชิ้นสุดท้ายที่น่าสนใจ และน่ากังวลไปพร้อมๆกัน
ครับ
นั่นคือข่าวกรองที่ได้มาใหม่จากการวิเคราะห์ทั้งหมด บ่งชี้ถึงการมีอยู่ของศูนย์บัญชาการลับแบบเดียวกันนี้อีกสองแห่ง
อีกสองแห่ง
ค่ะ ซึ่งเรายังไม่ทราบตำแหน่งที่ตั้งที่แน่ชัด และแน่นอนว่าแผนการของพวกเขาก็ยังคงเป็นปริศนาอยู่
โอ้โห
หมายความว่าเราแค่ตัดแขนขาของอสูรกายไปได้ข้างหนึ่ง แต่มันยังมีหัวใจดวงอื่นซ่อนอยู่อีกแบบนั้นใช่ไหมครับ
ใช่เลยค่ะ และมันก็ทิ้งคำถามที่น่าสนใจไว้ให้เราได้ขบคิดกันต่อ จากสถานการณ์สมมุตินี้ที่เราได้เจาะลึกกันไป
ครับ
ที่ต้องแลกมาด้วยความเสี่ยงการปรับเปลี่ยนยุทธวิธีเฉพาะหน้า และราคาที่ต้องจ่ายอย่างแสนสาหัส
ใช่เลยครับ คำถามนั้นก็คือ จากเรื่องราวทั้งหมดนี้ อะไรคือปัจจัยที่แท้จริงในการทำลายเครือข่ายของศัตรูที่ซ่อนตัวอยู่ มันคือการมีกำลังที่เหนือกว่า หรือการมีข่าวกรองที่ดีกว่า
หรือแท้จริงแล้วมันคือความเต็มใจของคนเพียงไม่กี่คน ที่จะเสียสละตัวเองเพื่อเผชิญหน้ากับภารกิจที่เป็นไปไม่ได้
และเมื่อรู้ว่าภัยคุกคามนั้นยังคงอยู่ แค่ซ่อนตัวเก่งขึ้น ก้าวต่อไปที่ชาญฉลาดควรเป็นอย่างไร